สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆ วันนี้อยู่ที่ต้นเผือกอีกวันหนึ่งครับผม <coughs> ก็จะมา ย้ายต้นเผือกแล้วครับผมมีเพื่อนๆเขาแนะนำมา ก็มีเพื่อนๆใน YouTube หลายช่องครับ แนะนำมา วิธีปลูกให้เผือก นี่เลยครับผม ผมก็เลยมาพรวนดินไว้ตั้งแต่เช้าเลย ยัง ก็กะ จะมาปลูกลงดินครับผม มีเพื่อนๆใน YouTube แนะนำมาหลายช่องครับผม ต้องขอบคุณมากครับผมที่แนะนำ ก็จะลองทำตามครับผม ก็ลุ้นไปด้วยกันครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวต้องไปขุดก่อนครับผม ต้องเอาออกจากล้อรถก่อน ดูต้นสะเดาสิครับ ให้ชมบรรยากาศข้างนอกไปด้วยครับผม วันนี้ฝนน่าจะตก ดูสิครับ ผมไม่ได้ พูดเสียงสดนะครับผม เพราะมีเสียงเพลงข้างบ้านก็เปิดเพลงอยู่ครับ ดูบรรยากาศ ข้างนอกไปด้วยครับวันนี้ น้ำเริ่มมีแล้วครับผมตามทุ่งนาคืนวันนี้น่าจะตกอีก ดูบรรยากาศแล้วนะครับ ดูสิ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วครับผม ก็นี่ครับผม ได้ขุดมาแล้วครับผม ก็เดี๋ยวจะปลูกเลยครับผม เดี๋ยวฝนจะตกก่อน ก็จะลำบากหน่อยครับ <laughs> ถ่ายไปด้วยปลูกมือเดียว เดี๋ยวอาจจะต้องหาวิธีปลูกยังไง <laughs> ไม่ไม่ถนัด ก็เดี๋ยวต้องปิดกล้องแป๊บหนึ่งครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ปลูกเสร็จแล้วครับผม เมื่อกี้ปลูกมือเดียวไม่ถนัดก็เลย <laughs> ปิดกล้องแป๊บหนึ่งครับ ก็ยังไม่หมดต้นนะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะหาที่ปลูกใหม่อีกรอบหนึ่ง ยัง ยังมีอยู่อีกครับผม แต่เหลือไม่เยอะแล้ว น่าจะโอเคนะครับเพื่อนๆ ดูบรรยากาศไปด้วย ไม่รู้ ฝนก็จะตก ก็ฝากติดตามด้วยครับผม หนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ก็ที่เหลือก็นี่ครับผม เหลือประมาณนี้ครับ ที่เหลืออาจจะปลูกใน ล้อรถเลยก็ได้ครับผม เพราะ หาที่ปลูกยากที่มันแคบ ที่ไม่ <laughs> ที่เยอะอยู่แต่ว่าต้องใช้ประโยชน์อย่างอื่นครับผม ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำวิธีปลูก หลายท่านเลยครับผม อืม ก็ดูบรรยากาศไปด้วย ฝนก็มีเม็ดลงมานิดๆแล้วครับผม แต่ยังไม่แรง กลัวอย่างเดียวกลัวไก่มาเขี่ย ขนาดปิดตะข่ายแล้วก็ไม่อยู่นะครับ เพราะบินขึ้นมาได้ ก็ธรรมชาติครับผม พึ่งพาอาศัยกัน ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ เพื่อนๆที่แนะนำวิธีปลูก ต้นเผือกขอบคุณมากนะครับ อืม คิดว่าจะมีหัวนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆ